พรรณนาความแห่งคาถาที่สามคาถาว่าด้วยวินัย หน้า หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โทษของพยาบาท พึงเห็นความที่พยาบาทนั้นมีโทษน้อยและมีโทษมากเหมือนพลุสวาจา โดยในเป็นต้นว่าพยาบาทนั้นชื่อว่ามีโทษน้อย ในเพราะคนที่วิปัณณิจิตะบุคคลยังประโยชน์สุขให้พินาศไปมีคุณน้อย ชื่อว่ามีโทษมาก เพราะผู้นั้นมีคุณมาก องค์ของพยาบาท พยาบาทนั้นมีองค์สองคือสัตว์อื่นหนึ่ง ความคิดความพินาศเพื่อสัตว์นั้นหนึ่ง ก็เมื่อความโกรธซึ่งมีสัตว์อื่นเป็นที่ตั้ง แม้เกิดขึ้นแล้ว วิปัณณจิตตบุคคลยังไม่คิดความพินาศเพื่อสัตว์นั้นว่าไฉนหนอสัตว์นี้พึงขาดสูญพินาศไปตราบใด กรรมบทก็ยังไม่ขาดตราบนั้น ในฎีกาสังคีติสูตรและสัมมาทิฏฐิสูตรท่านกล่าวว่า พระอรรถกถาจารย์แสดงความคิดความพินาศโดยส่วนเดียวเพื่อสัตว์อื่น ด้วยศัพท์นี้ว่าอโหวตะดังนี้ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น พยาบาทนั้นย่อมถึงความเป็นกรรมบท เพราะความเป็นไปแห่งเจตนาอันทารุณ มิจฉาทิฏฐิ ธรรมชาติใดย่อมเห็นผิด เพราะไม่มีการถือเอาตามความเป็นจริง เหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้เห็นผิด ในฎีกาสังคีติสูตรเป็นต้น ท่านกล่าวว่า บทว่ายถาพุทจักขหนาภาเวนะ ความว่าเพราะไม่มีการถือเอาตามจริง ได้แก่เพราะถือเอาสภาพไม่เที่ยงเป็นต้น โดยความเป็นสภาพเที่ยงเป็นต้น คำว่ามิจฉาปัสสติ คือเห็นไม่แท้ โทษของมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐินั้นชื่อว่ามีโทษน้อย เพราะอาเสวนะน้อย ชื่อว่ามีโทษมาก เพราะอาเสวนะมาก อีกอย่างหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิที่ยังไม่ดิ่ง ชื่อว่ามีโทษน้อย ที่ดิ่ง ชื่อว่ามีโทษมาก องค์ของมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐินั้นมีองค์สอง คือความที่วัตถุวิปริตจากอาการที่มิจฉาทิฏฐิถือเอาหนึ่ง ความปรากฏแห่งวัตถุนั้นด้วยไม่เป็นโดยประการที่มิจฉาทิฏฐิถือเอาหนึ่ง ในฎีกาสังคีติสูตรเป็นต้น ท่านกล่าวว่า บทว่าคหิตาการะวิปริตตา แปลว่า ความที่วัตถุวิปริตจากอาการที่มิจฉาทิฏฐิถือเอาแล้ว พระอรรถกถาจารย์กล่าวสภาพตามเป็นจริงของวัตถุนั้น ด้วยบทว่าวัตถุโน บทว่าตถาภาเวนะ ความว่าความปรากฏแห่งทิฏฐินั้น หรือแห่งวัตถุนั้น โดยอาการอันวิปริตจากอาการที่มิจฉาทิฏฐิถือเอาแล้ว นั่นเทียวแล ว่าข้อนี้เป็นเช่นนี้ ไม่เป็นโดยประการอื่นจากนี้ อรรถกถาอัฏฐสารินีว่า ในมิจฉาทิฏฐินั้น กรรมบทย่อมขาดด้วยนัตถิกะทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิ และอกิริยทิฏฐิเท่านั้น หาขาดด้วยทิฏฐิเหล่าอื่นไม่ มโนกรรมเป็นไปทางไตรทวาร ในอันมาในอรรถกถาอัฏฐสารินีว่า ก็กรรมตามที่กล่าวมานั้นเป็นมโนกรรมสามอย่าง เป็นไปทางทวารสาม ก็ในการใด บุคคลมีจิตสหรคตด้วยอภิชฌา ยังองค์คือกายให้ไหว ทำกายกรรมมีจับด้วยมือเป็นต้น มีจิตสหรคตด้วยพยาบาท ยังองค์คือกายให้ไหว ทำกายกรรมมีถือท่อนไม้เป็นต้น มีจิตสหรคตด้วยมิจฉาทิฏฐิ ยังองค์คือกายให้ไหว ทำกายกรรมมีการอภิวาทและปนมมือต่อเทพเจ้าทั้งหลาย ด้วยมนสิการว่าเทพเจ้าทั้งหลายมีพระขันธกุมารและพระศิวะเป็นต้นประเสริฐที่สุด และการประพรมตั้งพูดเป็นต้น ในการนั้นกรรมเป็นมโนกรรม ส่วนทวารเป็นกายทวาร และเจตนาในมโนกรรม ซึ่งเป็นไปทางกายทวารนี้เป็นอัปโพหาริกะ อันหนึ่งในการใด บุคคลมีจิตสหรคตด้วยอภิชฌา ยังองค์คือวาจาให้ไหว ย่อมเพ่งวัตถุเครื่องอุปกรณ์แก่ทรัพย์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่า ไฉนหนอของของผู้อื่นจะพึงเป็นของของเรา มีจิตสหรคตด้วยพยาบาท ยังองค์คือวาจาให้ไหว พูดว่า ขอสัตว์เหล่านี้จงเดือดร้อน จงถูกฆ่า หรืออย่าได้มีแล้ว มีจิตสหรคตด้วยมิจฉาทิฏฐิ ยังองค์คือวาจาให้ไหว พูดว่า ทานที่ทายกให้แล้วไม่มีผล ดังนี้เป็นต้น ในการนั้นกรรมเป็นมโนกรรม ส่วนทวารเป็นวจีทวาร และเจตนาในมโนกรรมซึ่งเป็นไปทางวจีทวารนี้เป็นอัปโพหาริกะ อันหนึ่งในการใด บุคคลยังองค์คือกายและองค์คือวาจาให้ไหว นั่งในที่ลับแล้วยังจิตที่สหรคตด้วยอภิชฌาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในการนั้นแม้กรรมก็เป็นมโนกรรมแม้ทวารก็เป็นมโนทวารเหมือนกัน ก็ในที่นี้เจตนาก็ดีธรรมที่สัมปยุตด้วยเจตนาก็ดีย่อมตั้งขึ้นในมโนทวารอย่างเดียว มโนกรรมที่เป็นอกุศล ย่อมตั้งขึ้นในทวารทั้งสามด้วยประการฉะนี้ ฎีกาแห่งอรรถกถาอัฏฐสาลินีว่าพึงทราบวินิจฉัยในสองบทว่าขันธศิวาทโยเศรษฐาดังนี้ เทพกุมารทั้งหลายชื่อขันธะพระเป็นเจ้าผู้เป็นใหญ่ชื่อว่าศิวะ พึงทราบว่าพระอรรถกถาจารย์กล่าวสองบทว่าขันธศิวาทโยเศรษฐานี้ก็เพื่อชี้แจงมิจฉาทิฏฐิ ที่จริงทิฏฐิสามอย่างมีนติกะทิฏฐิเป็นต้นนี้เองที่ถึงความเป็นกรรมบทชื่อว่ากรรม หลายบทว่าเจตนาปเนธะอโภหาริกา ความว่าเจตนาตั้งขึ้นในกายทวารและวจีทวารก็ไม่ได้โวหารว่ากายกรรมและว่าวจีกรรมเพราะเจตนานั้นมีอกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้นเป็นประธาน ก็เจตนานั้นโดยสภาพทีเดียวเป็นมโนกรรมเพราะบาลีว่าภิกษุทั้งหลายมโนสัญญาเจตนาสามอย่างเป็นมโนกรรมฝ่ายอกุศลดังนี้ เจตนานั้นหาเป็นฝักฝ่ายแห่งอกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้นไม่ เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงมิได้กล่าวไว้ว่า อภิชฌาทิปักขิกาวาดังนี้ คำว่าอิมัสมิงปณะฐาเนดังนี้ความว่าในเวลาที่ยังองค์คือกายและองค์คือวาจาให้ไหวแล้วคิด เจตนาก็ดีธรรมที่สัมปยุตด้วยเจตนาก็ดีย่อมตั้งขึ้นในมโนทวารอย่างเดียว เพราะฉะนั้นความที่เจตนาเป็นอัปโพหาริกะจักมีได้อย่างไรเล่า อธิบายว่าไม่มี อนุฎีกาแห่งอรรถกถาอัฏฐสารินีนั้นว่าอาจารย์บางพวกพูดว่า พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า บุคคลมีจิตสหรคตด้วยมิจฉาทิฏฐิ ยังองค์คือกายให้ไหว ทำกายกรรมมีการอภิวาทและประนมมือต่อเทพเจ้าทั้งหลายด้วยมนสิการว่าเทพเจ้าทั้งหลายมีพระขันธกุมารและพระศิวะเป็นต้นประเสริฐที่สุด และการประพรมตั้งพูดเป็นต้นดังนี้ด้วยสามารถแห่งบุคคลผู้ถือลัทธิว่าการเกิดขึ้นในสุคติและทุคติทั้งหลายย่อมไม่มีเพราะกรรมที่ทำดีและที่ทำชั่ว แต่ย่อมมีได้เพราะเทพเจ้าทั้งหลายมีพระขันธกุมารและพระศิวะเป็นต้นดังนี้แล้วยึดถือโดยในเป็นต้นว่าทานที่ทายกให้แล้วย่อมไม่มีผลดังนี้ ด้วยบทว่าอภิชาธิปทานตานี้พระฎีกาจารย์แสดงว่าแม้เมื่ออกุศลธรรมมีอภิชาและพยาบาทเป็นต้นมีอยู่ในการใดเจตนาในกายทวารและวจีทวารย่อมมีกำลังอกุศลธรรมมีอภิชาและพยาบาทเป็นต้นนอกนี้หามีกำลังอย่างนั้นไม่ ในการนั้นเจตนาย่อมได้โวหารว่ากายกรรมและว่าวจีกรรมเพราะเจตนาเป็นประธาน ก็แลความที่เจตนานั้นเป็นประธานนั่นแล ย่อมรู้กันได้เพราะความสำเร็จแห่งกายกรรมและวจีกรรมมีปาณาติบาตเป็นต้น ก็ในการใด อกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้นในทวารเหล่านั้นนั่นแลย่อมมีกำลัง เจตนาหามีกำลังอย่างนั้นไม่ ในการนั้นเจตนาแม้มีอยู่ในทวารเหล่านั้นก็ไม่ได้โวหารว่ากายกรรมและวจีกรรม เพราะเจตนานั้นมิได้เป็นประธาน ส่วนอกุศลธรรมมีอภิชาเป็นต้นถึงเมื่อมีการยังองค์คือกายและองค์คือวาจาให้ไหว ท่านก็เรียกว่ามโนกรรมอยู่นั่นเองตามลักษณะกำหนดของตนนั่นแลเพราะตนเป็นประธาน พระฎีกาจารย์ใส่ใจคำซักถามว่า ผิว่าเจตนามีกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้นเป็นประธานไซ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นอกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้น ในทวารเหล่านั้นก็เป็นกรรม ไม่ใช่เจตนา เจตนานั้นพึงเป็นไปในฝักฝ่ายแห่งอกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้นหรือ ดังนี้จึงกล่าวบาลีว่าติวิธาภิกขเวดังนี้เป็นต้น เพราะอธิบายว่าคำว่าเจตนาก็ดีธรรมสัมปยุตด้วยเจตนาก็ดีย่อมตั้งขึ้นในมโนทวารอย่างเดียวนี้แสดงความที่เจตนาในมโนทวารกับอกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้นไม่แปลกกันในความเป็นมโนกรรมดังนี้ พระฎีกาจารย์จึงกล่าวว่าความที่เจตนาเป็นอโพหาริกะจักมีได้อย่างไรเล่า อธิบายว่าไม่มี อันที่จริงคำเพียงนี้ว่าเจตนาเป็นเจตนากรรม อกุศลธรรมทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้นเป็นกรรมสัมปยุตด้วยเจตนาดังนี้เท่านั้น ที่แปลกกันในความที่เจตนาเป็นมโนกรรมนี้ อันหนึ่งในความที่เจตนาเป็นมโนกรรมนี้พึงเห็นสันนิษฐานว่าพระฎีกาจารย์ไม่กล่าวว่าเป็นอโพหาริกะเพราะไม่มีความสงสัยว่าความที่เจตนาเป็นกายกรรมและวจีกรรมพึงมีได้และเพราะกายกรรมและวจีกรรมเป็นอกุศลไม่เกิดขึ้นได้ในมโนทวาร คาถาว่าด้วยมโนกรรมจบ บัดนี้ข้าพเจ้าจะกล่าววาทะสามอย่างมีอกิริยวาทะเป็นต้นเพื่อเป็นผู้ฉลาดในมิจฉาทิฏฐิที่มาแล้วในคาถาว่าด้วยมโนกรรม อกิริยวาทะ ในวาทะทั้งสามนั้นเจ้าลัทธิชื่อปุรณะกล่าวอกิริยวาทะมีอาทิอย่างนี้ว่าเมื่อบุคคลทำเองหรือให้ผู้อื่นทำตัดเองหรือให้ผู้อื่นตัด เบียดเบียนเองหรือให้ผู้อื่นเบียดเบียนเศร้าโศกเองหรือทำผู้อื่นให้เศร้าโศกลำบากเองหรือทำให้ผู้อื่นลำบาก ดิ้นรนเองหรือทำผู้อื่นให้ดิ้นรน ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป ถือเอาสิ่งของอันเจ้าของมิได้ให้ ตัดซึ่งที่ต่อปล้นสะดมทำการปล้นในเรือนหลังเดียวดักอยู่ที่ทางเปลี่ยวถึงภริยาของผู้อื่นพูดมุสา เมื่อบุคคลทำอยู่อย่างนี้ บาปไม่ชื่อว่าอันบุคคลทำ และเจ้าลัทธิปุรณะนั้น ชื่อว่าเป็นผู้มีวาทะว่าไม่เป็นอันธรรม อเหตุกะวาทะ เจ้าลัทธิชื่อมัคคลิ กล่าวอเหตุกะวาทะ มีอาทิอย่างนี้ว่า เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความเศร้าหมองแห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย เศร้าหมองเอง เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย บริสุทธิ์เอง และเจ้าลัทธิมัคคลินั้น เป็นผู้มีความเห็นความบริสุทธิ์แห่งสังสารวัฏ จึงกล่าวความเศร้าหมอง และความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายว่าไม่มีเหตุ นัตติกะวาทะ เจ้าลัทธิชื่ออชิตะ กล่าวนัตติกะวาทะ มีอาทิอย่างนี้ว่า ทานที่ทายกให้แล้วไม่มีผล บูชาที่บุคคลบูชาแล้วไม่มีผล และเจ้าลัทธิอชิตะนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีวาทะว่าไม่มี เจ้าลัทธิอชิตะนั้นนั่นแล เป็นผู้มีวาทะว่าขาดสูญบ้าง จริงอย่างนั้น เจ้าลัทธิอชิตะนั้น กล่าวความขาดสูญอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่กายเพราะกายแตก ย่อมขาดสูญย่อมหายไปย่อมไม่มี อรรถกถาสามัญญผลสูตรว่า บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากะระโต ได้แก่ ทำด้วยมือของตน บทว่าการะยะโตได้แก่ให้ทำด้วยบังคับ บทว่าฉินทะโตได้แก่ตัดอวัยวะมีมือเป็นต้นของชนเหล่าอื่น บทว่าปะจะโตได้แก่เบียดเบียนด้วยอาชญา บทว่าโสจะโตโสจาปะยะโตความว่าทำเองบ้าง ใช้ผู้อื่นให้ทำบ้าง ซึ่งความเศร้าโศก ด้วยทุจริตมีลักสิ่งของของผู้อื่นเป็นต้น สองบทว่ากิละมะโต กิละมาปะยะโตความว่าลำบากเองบ้างทำผู้อื่นให้ลำบากบ้างด้วยทารุณกรรมมีการให้อดอาหารและกักขังไว้ในเรือนจำเป็นต้น สองบทว่าผันทโต ผันธาปะยะโต ความว่าในคราวที่มัดสัตว์อื่นผู้ดิ้นรนอยู่ดิ้นรนเองบ้างยังสัตว์นั้นให้ดิ้นรนบ้าง คำว่าปานะมติปาตาปยโต ได้แก่ฆ่าเองก็ดี ให้ผู้อื่นให้ฆ่าก็ดี ซึ่งสัตว์มีชีวิต พึงทราบความด้วยสามารถการใช้ผู้อื่นให้ทำเหมือนกันทุกบทอย่างนี้ บทว่าสันทิง ได้แก่ที่ต่อของเรือน บทว่านินโปลัง ได้แก่การปล้นยกใหญ่ บทว่าเอกาคาริกัง ได้แก่การล้อมเรือนหลังเดียวเท่านั้นแล้วปล้น บทว่าปริปันเถ ได้แก่ดักอยู่ที่ทาง เพื่อแย่งชิงพวกคนที่สัญจรมาสัญจรมา ด้วยคำว่ากะระโต นะกริยติ ปาปัง เจ้าลัทธิปุรณะแสดงลัทธิว่าเมื่อบุคคลแม้ทำด้วยสำคัญว่าเราทำบาปอยู่ดังนี้ บาปย่อมไม่ชื่อว่าอันบุคคลทำ บาปไม่มี แต่สัตว์ย่อมมีความสำคัญอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายทำดังนี้ เจ้าลัทธิปุรณะนั้นย่อมปฏิเสธการทำบาปและบุญ แม้โดยประการทั้งปวงทีเดียว พึงทราบวินิจฉัยในวาทะของเจ้าลัทธิมัคคลิดังนี้ ปัจจัยเป็นไวยพจน์ของเหตุนั้นเอง เจ้าลัทธิมัคคลินั้นย่อมปฏิเสธปัจจัยแห่งสังกิเลสมีกายทุจริตเป็นต้น และปัจจัยแห่งวิสุทธิมีกายสุจริตเป็นต้นที่มีอยู่นั่นแล แม้ด้วยคำว่าเหตุและปัจจัยทั้งสอง ส่วนความแห่งคำทั้งหลายมีนัตถิทินนังดังนี้เป็นต้น พึงถือเอาจากอรรถกถาสามัญญผลสูตร สาเลยกะสูตร และนิเขปกัน ฎีกาสามัญญผลสูตรนั้นว่า บทว่าสหัตถา คือทำอยู่ด้วยมือของตนเอง ในบทว่าสหัตถา นี้แม้ประโยคทั้งหลายมีนิสักคียประโยค ประโยชน์ซัดไป และถาวรประโยชน์ ประโยควางไว้เป็นต้น พระอรรถกถาจารย์สงเคราะห์เข้าด้วยการทำด้วยมือของตนนั่นเอง บทว่าหัตถาทีนี้คือซึ่งอวัยวะมีมือเท้าหูและจมูกเป็นต้น การเผาการบีบคั้นชื่อว่าการเบียดเบียน เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าเบียดเบียนอยู่ด้วยอาชญา อีกอย่างหนึ่งในอรรถกถา ปะปัญจสูทนี ท่านกล่าวความว่าขู่อยู่ แต่ในที่นี้พระอรรถกถาจารย์สงเคราะห์การขู่การบริพาทด้วยอาชญาอย่างเดียว จึงกล่าวว่าเบียดเบียนอยู่ด้วยอาชญาดังนี้เท่านั้น หลายบทว่าโสกังสยังกโรนตัสสะ ความว่าทำเหตุแห่งความเศร้าโศกแก่ผู้อื่นเอง หรือยังความเศร้าโศกให้เกิดขึ้น หรือว่ายังผู้อื่นคือผู้ทำตามคำของตน ให้ทำความเศร้าโศกแก่ผู้อื่น คำว่าสยัมปิ ผันทโต ความว่าดิ้นรนแม้เอง ด้วยความพยายามในอันบีบคั้นผู้อื่น บทว่าอติปาตาปยโต เป็นไปทั้งในอัตแห่งกตุวาจกล้วน ทั้งในอัฏฐะแห่งเหตุกตุวาจก เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าฆ่าเองก็ดี ใช้ผู้อื่นให้ฆ่าก็ดีดังนี้ บทว่ากาละนะวเสนะ แปลว่าด้วยสามารถการใช้ผู้อื่นให้ทำฝาเรือนอันมีที่ต่อตั้งอยู่ทั้งภายในทั้งภายนอก ชื่อว่าที่ต่อของเรือน การปล้นอย่างให้สิ้นเนื้อประดาตัว เพราะไม่เหลือวัตถุแม้อะไรอะไรไว้ ชื่อว่าปล้นสะดม การปล้นที่ประกอบคือทำในเรือนหลังเดียว ชื่อว่าปล้นเรือนหลังเดียว การทำร้ายที่ทางรอบด้านคือทุกทิศ ชื่อว่าทางเปลี่ยว บาปย่อมไม่ชื่อว่าอันบุคคลทำ เพราะบาปนั้นไม่มีอยู่ในกาลก่อน ใครๆไม่อาจจะให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นบาปจึงไม่มี เจ้าลัทธิปุรณะใส่ใจคำซักถามว่า ผิว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นไซ สัตว์ทั้งหลายจะประพฤติบาปได้อย่างไร จึงกล่าวว่าแต่สัตว์ย่อมมีความสำคัญอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายทำได้ทราบว่าเจ้าลัทธิปุรณะนั้นมีความเห็นอย่างนี้ว่ากิริยามีความเบียดเบียนสัตว์เหล่านี้เป็นต้นย่อมไม่ถึงตนเพราะตนนั้นไม่วิการ เหตุเป็นสภาพเที่ยงส่วนสรีระไม่มีเจตนาเปรียบดุจท่อนไม้ แม้เมื่อสรีระนั้นบุคคลให้กำเริบแล้วบาปอะไรก็ไม่มี บทว่าสัพพถาปิคือโดยประการทั้งปวง ที่เจ้าลัทธิปุรณะกล่าวไว้เป็นต้นว่ากะโรโตดังนี้ อวธารณศัพท์คือเอวะในบทว่ากิริยะเมวะดังนี้มีอันไม่ห้ามวิบากให้กลับมาเป็นอัต จริงอยู่เจ้าลัทธิใดห้ามกรรม โดยความเจ้าลัทธินั้นก็ชื่อว่าห้ามวิบากด้วยแท้ จริงอย่างนั้นพระอรรถกถาจารย์จะกล่าวว่าแม้ผู้ห้ามกรรมดังนี้เป็นต้น บทว่าอุภเยนะ โยคะเหตุปัจจยวจเนนะ แปลว่าด้วยคำว่าเหตุและปัจจัย บทว่าสังกิเลสปัจจยัง คือซึ่งเหตุแห่งสังกิเลส ได้แก่เหตุแห่งธรรมเครื่องเศร้าหมอง บทว่าวิสุทธิปัจจยัง คือซึ่งเหตุแห่งความหมดจด คือแห่งความผ่องแผ้วจากสังกิเลส วาทะเหล่านี้มาแล้วในสามัญญผลสูตรในศีลขันธวรรค โดยพิสดารตามลำดับนี้ ส่วนในอปัณณกสูตรในปฐมวรรคมัชฌิมปัณณาสมาตามลำดับนี้คือ นติกะทิฏฐิ อกิริยทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิ เพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายเมื่อจะสังวรรณนาความโดยสมควรแก่ลำดับแห่งวาทนั้นจึงกล่าวไว้ในอรรถกถาอปัณณกสูตรนั้นว่าก็ในทิฏฐิสามอย่างเหล่านี้ นติกะทิฏฐิห้ามวิบาก อกิริยทิฏฐิห้ามกรรม อเหตุกะทิฏฐิห้ามทั้งสองดังนี้เป็นต้น